แปลว่าที่พี่เลนตายนี่มันเป็นว่าแผนผิดพลาดเหรอ
เราไม่แน่ใจหรอก ที่น่าสงสัยก็คือ พี่เลนบอกว่าจะกินยานอนหลับ แต่ผลตรวจออกมา หมอกลับบอกว่าพี่เลนกินยาอื่นที่ไม่ใช่ยานอนหลับ อีกอย่าง ก่อนที่เราจะออกมาจากห้องพี่เลน เราเห็นสร้อยรูปไม้กางเขนตกอยู่ แต่พอเราย้อนกลับมาอีกที เราก็ไม่เห็นมันอีกแล้ว
คุณเจ้สรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะคะคุณน้อง 1. พี่สาวของน้องไม่ได้ฆ่าตัวตาย ไม่ได้ตายเพราะพลาดด้วย แต่มีคนจงใจทำให้ตายแน่ๆ 2. ใครกันที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ถ้าแผนของพี่สาวของน้องสำเร็จขึ้นมา 3. คุณเจ้สรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ว่าก็เป็นอีพวกในซีรีส์ The A-List นั่นแหละ
คุณเจ้ก็ไปชี้นำคุณน้องเขา บางทีคุณน้องเขาอาจจะมีความคิดเล่นเห็นต่างกับประเด็นนี้ก็ได้นะคะ ว่ายังไงล่ะคะน้องนรัน อุ๊ย ขอโทษค่ะ ต้องเรียกว่าน้องมีนา